สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับเข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์ครับวันอังคารที่ 29 กรกฎาคมวันนี้นะครับทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขัน UEFA Champions League กลับมาทำการแข่งขันกันเพิ่มเติมแล้วนะครับวันนี้จะเป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 2 นัดที่ 2นั่นก็หมายความว่าลุ้นกันว่าทีมไหนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือรอบที่ 3 นะครับคู่ที่มีความน่าสนใจที่หยิบยกมาพูดคุยกันก็จะเป็นดินาโมเคียฟเจอกับฮัมรันสปาร์ตันและเซอร์วนาสเวดดาเจอกับลินคอนเรดอิมครับไปดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองคู่ก่อนเตะวันนี้กันเลยนะครับคู่ของดินาโมเคียฟก่อนนะครับลงเล่นในเวลา 1 นาฬิกาเจอกับฮัมรันสปาร์ตันดินาโมเคียฟเนี่ยจากยูเครนฮัมรันสปาร์ตันเป็นทีมจากลีกเล็กๆอย่างมอลตาครับและดินาโมเคียฟเองยังไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นในบ้านตัวเองที่ยูเครนนะครับวันนี้จะไปเล่นที่สนามกลางที่ประเทศโปแลนด์ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเล่นกันมาในเกมแรกนะครับเป็นผลงานที่ดินาโมเคียฟบุกชนะฮัมรันสปาร์ตันถึง3-0 ก็เป็นผลการแข่งขันที่สบายๆละวันนี้ได้กลับมาเจอกับฮัมรันสปาร์ตันอีกครั้งหนึ่งซึ่งทีมเยือนว่าตามตรงนะครับนักเตะ no name เกรดฟุตบอลสู้กันไม่ได้เลยพอทะลุมาถึงรอบนี้ได้เนี่ยพอไปชนยักษ์ชนตออย่างดินาโมเคียฟเนี่ยก็น่าจะแพ้นะครับตกรอบแน่ๆอยู่แล้วขนาดเกมแรกเคียฟนะครับเล่นแบบประคองตัวถนอมตัวยังชนะมาถึง3-0วันนี้กลับมาเล่นแมตช์ที่2ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ในบ้านของตัวเองครับแต่ว่าเคียฟเองเนี่ยก็คุ้นเคยกับสถานการณ์ที่เล่นที่ประเทศอื่นสนามเป็นกลางอยู่แล้วครับศักยภาพต่างกันเยอะมากๆนะครับดินาโมเคียฟมีนักเตะระดับเกรดทีมชาติยูเครนกันอยู่หลายคนผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ครับ ที่ดินาโมเคียฟจะชนะฮัมรันสปาร์ตันได้นะครับไม่น้อยไปกว่าเกมแรกที่พวกเขาชนะมา3-0ครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เห็นผลการแข่งขันที่ขาดลอยกับดินาโมเคียฟได้เลยครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับในเวลา 2 นาฬิกาเซอร์วนาสเวดดาทีมจากเซอร์เบียเจอกับลินคอนเรดอิมทีมจากลีกยิบรอตาครับแค่นี้ก็เห็นความห่างกันอยู่มากๆแล้วครับย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วเซอร์วนาสเวดดาบุกไปชนะได้เบาๆ1-0ครับวันนั้นใช้บรรดานักเตะตัวสำรองบ้างเป็นบางส่วนถ้าย้อนกลับไปนะครับวันนี้สเวดดาเป็นทีมที่ได้ขึ้นชื่อว่าเล่นในบ้านตัวเองได้แข็งแกร่งแล้วก็ดุดันนะครับขนาดทีมดีๆทีมดังๆเนี่ยมาเยือนก็ยังลำบากแล้ววันนี้มองเห็นภาพสเวดดาเล่นในบ้านแฟนบอลดุมากครับแฟนบอลโหดมากกดดันทีมเยือนแบบไม่เห็นฝุ่นแน่ๆและก็จากผลการแข่งขันที่ชนะมาแค่ลูกเดียววันนี้กลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่าลินคอนเรดอิมหมดทางสู้ครับจะโดนบุกทั้งเกมพับสนามอยู่แน่นอนแล้วก็สุดท้ายเซอร์นาสเวดดานะครับมีศักยภาพที่ดีกว่าทุกแง่ทุกมุมจะปรูพรมเอาชนะรินคอนเลดอิมแบบขาดลอยอีกหนึ่งคู่ครับก็คงเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ยากเย็นก็คงเห็นเซอร์นาสเวดดากรุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยผลการแข่งขันสบายๆเลยครับนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาเรียนเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ